สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูติ๊กหรือคุณครูรัชนกสุขพันธ์ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พระสงฆ์เรื่องหน้าที่ชาวพุทธ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น เราไปดูมาตรฐาน ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่เป็นตัวบ่งบอกว่าเมื่อนักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนจะต้องทำอะไรได้บ้างนะคะส1.2 ป 6/1 นักเรียนจะต้องอธิบายความรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ในศาสนสถาน และปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมค่ะ สำหรับสาระการเรียนรู้นั้น นักเรียนจะต้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ชาวพุทธในหัวข้อที่ 1 คือ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ภายในวัด หัวข้อที่ 2 คือการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมภายในวัด ซึ่งเราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ต่อไปเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวัดนั่นเองค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมสถานที่ต่างๆ ภายในวัด เราไปรู้จักกับประเภทของวัดกันก่อนดีกว่านะคะ วัดในประเทศไทยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. วัดหลวงหรือพระอารามหลวง 2. วัดราษฎร์ วัดหลวงหรือพระอารามหลวง คือวัดที่พระมหากษัตริย์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสร้างหรือทรงบูรณปฏิสังขรณ์หรือมีผู้สร้างน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นวัดหลวง และวัดที่ราษฎรสร้างหรือบูรณปฏิสังขรณ์แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เข้าจำนวนในบัญชีเป็นพระอารามหลวง วัดราษฎร์คือวัดที่ประชาชนสร้างหรือบูรณปฏิสังขรณ์ถูกต้องตามกฎหมาย โดยวัดราษฎร์จะรวมถึงสำนักสงฆ์ด้วย ยกตัวอย่างวัดหลวงหรือพระอารามหลวง เช่น วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร อยู่ที่กรุงเทพมหานคร วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร จังหวัดกรุงเทพมหานคร วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ยกตัวอย่างวัดหลวงหรือพระอารามหลวง ที่จังหวัดสมุทรปราการคือวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง ซึ่งมีหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ วัดราชยกตัวอย่างนะคะก็คือวัดที่อยู่ในอำเภอบางเสาธงของเรานั่นเองก็คือวัดสิริเสาธงค่ะ และที่อยู่ในอำเภอบางเสาธงเช่นกันก็คือวัดมงคลนิมิตรนะคะ เอาละค่ะนักเรียนเราก็เข้ามาอยู่ภายในวัดกันแล้วนะคะ ครูจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาสเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เขตพุทธาวาสเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์ประกอบไปด้วย โบสถ์เป็นสถานที่ปฏิบัติของพระสงฆ์ตามพุทธบัญญัติ วิหารเป็นสถานที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปและประกอบพิธีสงฆ์ เจดีย์ใช้สำหรับสถานที่ประกอบพิธีกรรม เช่น บรรพชา อุปสมบท และทอดกฐินเป็นต้นค่ะ เขตสังฆาวาสเป็นบริเวณที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร ประกอบไปด้วย หอฉัน เป็นสถานที่ที่ใช้สำหรับพระสงฆ์ฉันอาหาร กุฏิเป็นสถานที่สำหรับพักอาศัยของพระภิกษุสามเณร ศาลาการเปรียญใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของวัดและชุมชนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าการแต่งกายให้ถูกต้องเหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญมาก เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี ดังนั้นเมื่อเราไปวัดจึงควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1. แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและถูกกาลเทศะ อย่างเช่น ถ้าใส่กางเกงขายาว ควรเลือกแบบที่ใส่สบายๆ เพราะการใส่กางเกงแน่นๆฟิตๆ อาจทำให้ไม่สบายตัว แถมยังลุกนั่งลำบากค่ะ ถ้าใครเลือกเป็นกระโปรงยาว ให้เลือกแบบที่เป็นชายระบาย เพื่อให้สามารถนั่งพับเพียบได้สะดวก หรืออาจใส่เป็นผ้าซิ่นเพิ่มความสวยงามแบบไทยๆก็ได้นะคะ ส่วนเสื้อนั้นควรใส่เสื้อที่มีแขน ไม่รัดตรงหน้าอกจนเกินไป หรืออาจใส่เป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้ค่ะ 2. ในกรณีไปวัดเพื่อประกอบศาสนพิธี ควรไปให้ถึงวัดก่อนพิธีจะเริ่มขึ้น และควรมีเครื่องสักการะบูชาไปถวายพระภิกษุสามเณรด้วย เช่น ดอกไม้ ธูป เทียน นะคะ 3. ขณะประกอบศาสนพิธีแต่ละขั้นตอน ควรทำด้วยความตั้งใจและไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น ซึ่งทำให้พิธีกรรมเกิดความวุ่นวาย 4. ไม่ทำลายวัตถุและสิ่งปลูกสร้างภายในวัดให้ชำรุดเสียหาย เช่น ขูด ขีด หรือเขียนตามกำแพงหรือฝาผนังโบสถ์ 5. รักษาความสะอาดภายในวัด โดยทิ้งขยะลงในถังขยะ ร่วมกันปัดกวาดเช็ดถูบริเวณต่างๆภายในวัด หมั่นทำความสะอาดสม่ำเสมอ เพื่อให้วัดเป็นที่เข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมตลอดเวลา 6. ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของวัดอย่างเคร่งครัด ยกตัวอย่างประกาศของวัดป่าสิริวัฒนวิสุทธิ์นะคะ 3 ข้อ 1. ห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาจำหน่ายของภายในบริเวณวัดโดยเด็ดขาด 2. ห้ามแสดงอาการชู้สาวไม่ว่าด้วยอาการลักษณะใดทั้งสิ้นภายในบริเวณวัด แม้จะเป็นสามีภรรยากันก็ตาม 3. บุคคลที่เข้ามาเยี่ยมชมวัดทุกท่าน กรุณาแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย สุภาพสตรีงดสวมกางเกงขาสั้น ตัวอย่างของกฎระเบียบของวัดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือข้อปฏิบัติง่ายๆ เราควรกระทำกันให้ได้นะคะ ถ้าใครปฏิบัติได้ต้องเป็นชาวพุทธที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆภายในวัด และการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมภายในวัดกันไปแล้ว คุณครูมีภาระงานก็คือ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่อง การปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมเมื่ออยู่ภายในวัด โดยคุณครูได้ทำตารางแบ่งออกเป็น2ช่องนะคะ ช่องแรกให้นักเรียนนำรูปภาพการแต่งกายไปวัดของนักเรียน หรือการแต่งกายที่เหมาะสมกับการไปวัดของนักเรียนนำมาติดลงไปในช่องแรกนะคะ หรือถ้าใครไม่มีภาพนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปลงไปและก็ระบายสีให้สวยงาม ต่อไปในช่องที่2ให้นักเรียนเขียนนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติตนที่ถูกต้องเหมาะสมภายในวัดว่าควรปฏิบัติอย่างไร โดยเนื้อหาก็เป็นเนื้อหาที่คุณครูสอนในวันนี้แหละค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรง ปลอดภัยจากโควิด และพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ